กัปตันอเมริกากับบักกี้ครับขึ้นไปเกาะเอาไว้ครับไม่ไป แบบนั้นครับไปเกาะเอาไว้ไม่ให้ไปเนี่ยหลงทางอยู่สักพักใหญ่ๆเลยนะครับจนกว่าที่จะได้ตัวนี้มาผมพูดได้เลยคำเดียวนะครับว่าตัวนี้ยังไงก็ไม่ขายครับสวัสดีครับวันนี้นะครับเราจะมารีวิวเจ้าตัวนี้เลยครับ Marvel Legends Super วายร้าย baron zemo นี่ครับเป็นสินค้าที่ ผมเนี่ยได้ทำการ pre เอาไว้นะครับเมื่อประมาณเดือน 2 เดือนที่แล้วนั่นเองนะครับผมซึ่งวันนี้ก็ไปเอาของมาแล้วนะครับที่ร้านของพี่เดชสุทัศน์เลยครับที่สะพานเหล็กเมกาพลาซ่านะครับซึ่งเจ้าตัวนี้นะครับความพิเศษของมันเดี๋ยวผมจะบอกให้ฟังนะครับคือเป็นตัวแรกเลยนะครับที่ผม pre แล้วก็ไปเอาของเนี่ยหลังจากที่เขาแจ้งมาเพียงแค่วันเดียวเท่านั้นนะครับไปรับหน้าร้านเองเลยด้วยนะครับซึ่งผมมีโอกาสนะครับได้ทำการเลือกกล่องด้วยตัวเองเลยนะครับโอ้โหแบบว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยหนึ่งลังเนี่ยมีประมาณ4กล่องที่เขาให้ผมมาเลือกนะตอนที่ผมไปเนี่ยโอ้โหผมเนี่ยบอกได้เลยครับว่าใครที่อยากไปเลือกหน้าร้านเนี่ยไปรับของหน้าร้านเนี่ยน่าจะฟินกันมากๆเลยครับผมโอเคครับเดี๋ยวไปดูรายละเอียดของตัวกล่องกันเลยดีกว่าครับผมไป สำหรับรายละเอียดของตัวกล่องนะครับก็จะเห็นได้ว่า อุปกรณ์ที่แถมมาให้นะครับจะมีมือเปลี่ยน1คู่แล้วก็ดาบ อีกแค่1เล่มเท่านั้นนะครับแล้วก็ตัวฟิกแค่นั้นหมดแล้วนะครับ ข้างๆจะเป็นแบบนี้เลยครับเป็นตัวการ์ตูนของ baron zemo นะครับผมแล้วข้างหลังนะครับก็จะเป็นรายละเอียดต่างๆนะครับชีวประวัตินู่นนี่นั่นของ baron zemo นะครับว่าเกิดยังไงนู่นนี่นั่นมาเป็น baron zemo ได้ยังไงอะไรประมาณนี้นะครับน่าจะทำนองนั้นนะครับส่วนข้างบนนะครับไม่มีอะไรนะครับสีดำๆแบบนี้เลยนะฮะข้างล่างแบบนี้ฮะมีบาร์โค้ดนะครับข้างหลังก็แบบนี้เลยครับผม ยังไม่ได้ขึ้นห้างนะครับก็เลยยังไม่ได้มีอะไรทั้งนั้นนะครับผม ซึ่งตัวนี้นะครับไม่รู้ด้วยนะครับว่ามันจะขึ้นห้างหรือเปล่าก็ลองติดตามข่าวสารกันดูแล้วกันนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาแกะแพ็คกันเลยดีกว่าครับผมมา อันนี้มือหนึ่งสดๆร้อนๆนะครับมาแกะพร้อมกันเลยนะฮะ น่าจะเป็นตัวแรกด้วยมั้งที่มารีวิวแบบว่าแกะพร้อมกันเลยเนี่ย ปั๊บ เรียบร้อยเดี๋ยวผมจะแกะแพ็ค ปั๊บ กรีดเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวผมขอ แงะก่อน แงะยากเหมือนกันนะครับ แงะแบบ เนี่ยได้แล้วนะครับผม มีร่องรอยการแงะนิดๆหน่อยๆไม่เป็นไรครับเพราะว่าผมเก็บเองนะไม่ได้ขายอยู่แล้วนะครับ แล้วตัวนี้ไม่มีวันขายด้วยนะครับ เพราะว่าอะไรเดี๋ยวผมไปบอกอีกทีท้ายคลิปนะครับผม เรา ฟ้าบ ตัวกล่องเก็บไปครับ ที่ผมชอบอีกอย่างหนึ่งของเจ้าตัวนี้นะครับ นี่ก็คือใบเซอร์ครับ ไม่ใช่นะ มันคือกระดาษสี เขียวแบบนี้นะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันดูเหมือนกับ มันมีอะไร มันดูมีอะไรนะครับ พอมันอยู่ในกล่องนะครับ เดี๋ยวดึงขาออกมาเลยนะฮะ โอเค แล้วก็ดาบ ดึงดาบออกมาด้วยนะครับ เพราะว่าเราจะรีวิวดาบด้วยเนาะ โอเค ได้ดาบมาแล้ว แล้วก็มือ พาร์ทมือ ก็ กี่สกอตเทปแป๊บนึง โอเค เรียบร้อย ได้แล้ว มือ โอเค มันดูมีอะไรนะ อย่างที่ผมบอกมันดูมีอะไร แล้วก็แบบ มันดูเรียบๆ แต่ว่าหรูดูแพงนะฮะ แบบเรียบๆ แต่ดูมีอะไรนะฮะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูตัว figure กันเลยดีกว่าครับผม เดี๋ยวผมขอจัดท่าก่อนนะ โอเคครับ figure แล้วก็ accessory ทั้งกล่องเนี่ย ได้มาแค่นี้เองนะครับผม นี่นะฮะ ได้มาแค่นี้เองนะฮะ เดี๋ยวเราจะขออธิบายในส่วนของตัวที่เป็น figure กันก่อนเลยดีกว่านะครับผม บอกได้เลยคำเดียวนะครับว่าที่ผมไปเลือกมาเนี่ย ผมคิดว่าตัวนี้น่าจะถูกใจและโดนใจผมที่สุดแล้ว เพราะว่า บางตัวนะครับ ในส่วนของ ไอ้ตรงเนี้ยที่มันเป็นสีทองนะครับ มันจะ เนี่ยครับ บางตัวนะครับ ในส่วนที่เป็นสีทองนะครับ อันนี้อาจจะเลือกมาได้ไม่ดีที่สุดนะครับ แต่ว่ามันจะมีเหลื่อมๆสีม่วงออกมานะครับผม ก็ถือว่าตัวนี้เนี่ยผมโดนใจแล้วถูกใจมากที่สุดนั่นเองนะครับ แต่ตัวนี้ไม่ค่อยมีนะ วิธีในการเลือกนะครับ แล้วแต่คนนะครับ แต่ว่าผมจะดูที่ว่าดวงตาเป็นยังไง แต่ตัวนี้ดวงตาสวยนะครับ สวยแทบจะทุกตัวเลยนะฮะ แล้วก็ ถ้าไม่ติดเรื่องที่ว่าสีทองมันเหลื่อมออกมาเนี่ย ก็ถือว่าสวยมากนะครับ แต่ตัวนี้เนี่ยไม่มีเลยนะครับ เพราะว่าผมไปเลือกมานะ โอเค นี่ก็ถือว่าสวยมากนะครับ ตรงนี้สีทองตรงนี้อย่างที่ทุกคนรู้กันนะครับ เป็นยางนะฮะ เป็นยางนะครับ แต่ว่ามันไม่ได้ทำเป็นทองแบบเมทัลลิกนะฮะ ก็เลยไม่เป็นไรนะ เพราะว่าเป็นยางเพราะว่าอะไร แต่ว่าตรงนี้น่าเป็นห่วงนะครับ เพราะว่า ตรงนี้เวลาทุกคนพับลงเนี้ย สุดๆเนี้ย ไอตัวนี้จะงอใช่ไหมครับ ไอตัวยางเนี่ยจะงอ แล้วถ้าเกิดว่า สมมติว่าใครจัดท่าที่แบบพี่เลนแบบโย ซัตเทนโยอะไรอย่างเงี้ยแล้วนานๆเข้าครับผมว่ายางตัวนี้มีเสี่ยงที่จะขาดได้นะครับหรือไม่ก็จะงอแบบเนี้ยเป็นทรงเนี้ยไปเลยนะฮะแล้วก็เสี่ยงที่จะขาดก็ได้นะครับผมเพราะตัวนี้เป็นยางนะแล้วก็มันไม่ได้แข็งอะไรมากมายนะครับวิธีการแก้ไขก็คือหรือว่าระมัดระวังนะครับ อย่าไปงอมันมากเลยครับไอ้ตรงเนี้ยคืองอแค่ระดับนี้พอนะครับ คือมันงอได้สุดจริงๆฮะแต่ว่า ด้วยความที่ว่ามันมียางอยู่ตรงนี้แล้วยางมันไม่ได้แค่นี้ฮะมันมีเดือยตรงนี้ด้วยเนี่ยอันเนี้ย ก็เลยระมัดระวังในการเล่นหน่อยแล้วกันนะครับอย่าไปจัดท่าแบบนั้นยาวนะครับแต่ว่าทุกคนก็คงจะเอามาตั้งโชว์แล้วก็แบบ เตะต่อยอะไรกับพวกกัปตันอเมริกาพวกปักกี้อะไรอย่างเงี้ยครับก็คงไม่มีท่าอะไรประมาณนั้นหรอกครับท่าแบบนั้นก็คงจะแบบถ่ายรูปแป๊บเดียวแล้วก็เอามาจัดท่าเท่ๆหล่อๆอะไรประมาณนี้ครับแบบ นี่ baron zemo อะไรอย่างเงี้ย แบบนี้มากกว่านะครับ เดี๋ยวมาดูรอบๆตัวโมเดลกันบ้างดีกว่าครับรอบๆของตัวโมเดลนะครับก็ถือว่าทำมาได้โอเคมากๆเลยนะฮะเนี่ยครับ ทำมาได้ถือว่าสวยสดงดงามนะครับตัวนี้สีจะออกมาโทนม่วงนะครับม่วงอ่อนม่วงเข้มนะครับแล้วก็มีขาวแซมดำๆออกมาบ้างนะครับถือว่าทำออกมาได้ดีพอสมควรครับผม แล้วมาดูในส่วนของ accessory นะครับตัวดาบตัวนี้นะฮะบอกได้เลยคำเดียวนะครับว่าสวยมากๆนะครับแต่ว่าถ้าใครอยากจะเอาไปโมเพิ่มเนี่ยก็ได้เลยนะครับผมแนะนำว่าทำสีเงินเนี่ยให้มันแบบสวยสดงดงามทำโครเมียมก็ได้นะครับเพราะว่าในส่วนของสีเงินตัวนี้เนี่ยที่เขาทำมาเนี่ยไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับแล้วก็ อีกอย่างก็คือมันเป็น กึ่งกึ่งพลาสติกกึ่งกึ่งยางนะครับก็ยังสามารถทำสีแล้วยังยึดติดได้อยู่พอสมควรครับผม แล้วก็มือนะครับ อันนี้นี่ มือที่เอาไว้ถือพวกกระบองเอาไว้ถือพวกดาบผมว่าตัวนี้เนี่ยถือว่าโอเคนะครับแต่ว่าไม่โอเคตรงที่อะไรรู้ไหมฮะ มันให้มือแบบนั้นมาก็จริงครับอันนั้นผมยอมรับว่า อันนั้นคุณทำมาให้ผมโอเคแล้วเพราะว่าผมต้องการมือที่มันใช้ถือกระบองหรือว่าถือดาบจริงๆนะฮะไม่ใช่มือที่แบบว่าแบบมูนไนท์ฮะมูนไนท์ผมยังไม่ได้ทำรีวิวนะครับถ้าใครอยากให้ทำรีวิวเจ้าตัวมูนไนท์เนี่ยสามารถบอกกันมาได้ใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยครับเดี๋ยวจะจัดการทำมูนไนท์ให้กับเนมอร์นะครับผมเร็วๆนี้นะครับมีรีวิวทั้งมูนไนท์และเนมอร์แน่นอนครับผมมันจะไม่ได้เหมือนมือแบบมูนไนท์นะครับมูนไนท์ก็คือแบบมือถือปืนแบบเนี้ย มือแบบเนี้ยแต่เอาไปถือกระบองอย่างเงี้ยมันก็ไม่ใช่ใช่ไหมครับทุกคน แต่ว่าผมไม่เข้าใจว่าคุณจะเอาในเมื่อไอ้ตัวเนี้ยมันเล่นแต่ปืนมันเล่นแต่พวก ดาบพวกกระบองหรือว่าอะไรเงี้ยมันมีแต่ดาบเนี่ยคุณจะเอามือถือปืนมาให้ผมทำไม คุณจะเอามือถือปืนมาให้ผมทำไมหรือว่า baron zemo ตัวเก่ามันมีปืนหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะ อาจจะเอามาเล่นกับตัวเก่าก็ได้แต่ว่า ทำไมถ้าตัวนี้มันไม่มีถือปืนน่ะคุณไม่เอามือกำมาให้ผมทั้งสองข้างไปเลย อันนี้น่าแบบตังหงิดใจนะ hasbro ชอบทำอย่างเงี้ยครับแบบว่า ชอบเอามือแบบ เปลี่ยนท่านู่นเปลี่ยนท่านี่แบบบางทีมันก็ใกล้เคียงกันแล้วก็จะแถมมาให้ทำไมไม่แบบทำให้มันเหมือนกันทั้งสองข้างนะครับ ผมก็ตังหงิดใจนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรครับก็แล้วๆกันไปนะครับ พูดถึง accessory กันไปแล้วนะครับมาดูในส่วนของเจ้าตัวโมเดลกันบ้างดีกว่านะครับผมว่ามันเป็นยังไงส่วนประวัติของ baron zemo เนี่ยผมน่าจะไม่ได้ทำไว้ให้นะครับผม คลิปนี้น่าจะไม่มีประวัติของตัว baron zemo นะครับเพราะว่าต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าผมไม่ได้ศึกษา baron zemo มาจริงๆนะครับก็เลยจะทำเฉพาะตัวที่ผมศึกษามาหรือว่ารู้เท่านั้นนะครับสำหรับประวัติของตัวละครฮีโร่นะครับผมแต่ว่าใครอยากรู้ประวัติของ baron zemo ในภายหลังเนี่ยสามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับเผื่อว่าผมไปศึกษามาแล้วเนี่ยจะทำคลิปแยกเป็นประวัติของ baron zemo เอาไว้ให้ครับผมมาดูในจุดขยับของ body language นู่นนี่นั่นกันบ้างดีกว่านะครับว่า baron zemo ตัวนี้เนี่ยทำได้เหนือกว่าตัวเก่าหรือเปล่าหรือว่ามันขยับได้ยังไงบ้างมาดูกันเลยครับ หัวนะครับสามารถหมุนได้360องศานะครับเดี๋ยวเรามาดูจอยหัวเลยดีกว่านะครับว่ามันเป็นยังไงนะฮะ อุ้ยมีสะทกสะท้านนิดนึงครับทุกคน จอยหัวไม่ได้เป็นแบบพวกกัปตันอเมริกาหรือว่าไอรอนแมน80 ปีนะครับจอยหัวเป็นแบบหมุนได้360องศาจริงๆนะฮะดูนะครับ นี่แต่มันหมุนได้แค่360องศานะมันจะยืดลงแบบเนี้ยไม่ค่อยได้นะครับผม รูหัวก็เป็นแบบ Marvel Legends ทั่วไปนะครับจะใส่เข้าที่เดิม โอเคครับ นี่ ก็เรียกได้ว่าไม่ได้หลวมแล้วก็ไม่ได้แน่นจนเกินไปนะครับผม แต่ว่าเงย มันก็เลยจะทำให้เวลาเงยนะครับพอไม่ได้เป็นแบบ 70-80 ปีที่มันจะ เป็นแกนตั้งตรงอย่างเงี้ย มันก็เลยจะไม่ได้เงยได้สุดๆนะครับแต่ว่า ด้วยความที่ว่ามันไม่ได้เป็นแบบนั้นแล้วเนี่ยตัวหัวเนี่ยก็จะมีเหลือช่องว่างข้างหลังเนี่ยที่น้อยลงไปนั่นเองนะครับผมก็เลย เป็นข้อดีและข้อเสียคนละแบบกันนั่นเองนะครับผม มาดูในส่วนของแขนกันบ้างดีกว่านะครับว่าพอมีไอ้ตัวนี้เนี่ยเป็น part แยกออกมาแล้วเนี่ย ตอนแรกผมเข้าใจว่ามันไม่ได้เป็น part แยกนะครับแต่ว่าพอมาจับงานจริงแล้วเนี่ยเป็น part แยกนะครับทุกคนโอ้โห เรียกได้ว่า Marvel Legends ตัวนี้เนี่ยทำออกมาได้สุดจัดจริงๆนะครับผม ถ้ามีหนังหรือว่าซีรีส์ที่มีเจ้าตัวนี้ไปอยู่ด้วยใน MCU นะครับผมคิดว่าราคาน่าจะเอาเรื่องเหมือนกันนะครับผมแต่ว่าตัวนี้เนี่ยราคาตามท้องตลาดที่ผมได้มาก็ยังทรงๆตัวอยู่นะครับก็ยังไม่ได้แรงอะไรมากเพราะว่าของเพิ่งเข้านะครับใครอยากได้ก็รีบไปตามๆเอากันนะจ๊ะ มาดูกันบ้างดีกว่าครับว่าพอมันเป็น part แยกแบบนี้แล้วเนี่ยมันดียังไง แต่ว่ามันจะหนืดๆนิดนึงนะครับทุกคนเพราะมันเป็นยางเนาะ เวลาขยับอย่างเงี้ยก็ยังขยับได้นะครับหมุนได้ไหม หมุนได้นะยังหมุนได้ปกติ360องศานะครับผม ทั้งสองข้างนะครับผมแล้วก็ นี่นะฮะ ยังแบบ กางแขนอะไรได้อยู่นะครับเนี่ย ยังกางของกางแขนอะไรได้อยู่ตามปกติเลยนะครับผม แต่ว่าเจ้าตัวยางตัวนี้มันอาจจะแบบ ไม่ค่อยตามไปด้วยนิดนึงนะครับมันอาจจะมีแบบช่องโหว่ตรงนี้นิดนึงนะครับก็อันนี้อาจจะเป็นในข้อเสียของเจ้าตัวนี้นิดนึงนะครับว่า พอขยับแล้วเนี่ยมันหลุดออกมาอะไรเงี้ยฮะแต่ว่า ข้อดีของมันก็คือมันมีอิสระครับในการที่จะโพสท่านะครับก็ เหมือนมันเป็นธรรมชาติยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับเพราะว่ามันแยกชิ้นออกมาแล้วไงถ้ามันเป็นชิ้นแบบตรงๆเงี้ยคุณคิดดูนะ ถ้ามันผมกดไว้นะ แล้ว ผมอยากจะขยับเงี้ย มันก็ทำไม่ได้นะครับเนี่ยผมจะขยับเงี้ยมันก็ทำไม่ได้เพราะว่าตัวนี้มันจะรั้งไว้นะฮะโอเคก็หมดปัญหาเรื่องแขนไปแล้วเนาะ ขยับ ตรงข้อก็ได้ double joint นะครับผม double joint นะแล้วก็ ตรงข้อข้างหลังจะเป็นประมาณนี้ครับผม ข้อข้างหลังเป็นประมาณนี้ นี่ เงยไม่มีปัญหานะครับเงยไม่มีปัญหาตรงนี้รูเอานิ้วเข้าไปไม่ได้ถือว่าโอเคนะครับผมข้างหลังพอก้มเอานิ้วเข้าไปไม่ได้ถือว่าโอเคครับผม ก็ถือว่าตัวนี้เนี่ยทำออกมาได้ดีมากๆเลยนะครับผม มือสามารถหมุนได้360องศาแบบนี้ครับแล้วก็ยังสามารถขยับอะไรแบบนี้ได้ไหมได้ครับ งอเฮ้ย แป๊บหนึ่งนะงอ มันงอแบบนี้ครับทุกคน แบบเนี้ย เพื่อนๆสังเกตนะครับมันงออย่างเงี้ย แต่ว่า คือ ทำมาแบบนี้เพื่อ แกว่งดาบเหรอครับ ถามจริงคือปกติมันจะงออย่างเงี้ยฮะแล้วก็งอแบบเนี้ย แต่ว่าตัวนี้งอแบบนี้ครับ ผมก็เพิ่งสังเกตนะครับ แล้วตัวเนี้ยแต่ว่ามือกำงอแบบนี้นะครับ มันอาจจะไว้แกว่งดาบแกว่งปืนหรือเปล่าแบบปั๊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 บ ข้าคือเทพแห่ง เฮอร์คิวลิสโย ใส่ดาบแป๊บนึงครับโย มือนี้ถือดาบได้ไหม มือนี้ก็ถือดาบได้ครับ แต่ว่ามันเห็นสังเกตไหมครับว่า มันจะไม่ค่อยล็อกนะครับ ผมว่าอันนี้ก็เป็นมือถือดาบหรือเปล่าแบบไม่ได้กำแน่นมากอะไรเงี้ย แบบล็อกดาบได้แต่ว่าไม่ได้กำแน่นมากอาจจะไม่ใช่มือถือปืน อย่างที่ผมคิดไว้ข้างต้นนะครับ อาจจะไม่ใช่มือถือปืนนะครับแล้วก็เวลาขยับเนี้ยก็ขยับได้ปั๊บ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 ยอ อาจจะไม่ใช่มือถือปืนนะครับโทษทีนะฮะอาจจะไม่ใช่มือถือปืนนะแต่ทรงมันคล้ายมากนะทรงเนี่ย มันคล้ายมากแต่ว่าถ้าไปดูตัวมูนไนท์เนี่ย มือถือปืนชัดๆนะครับอ่ะมาดูในส่วนของขาบ้างดีกว่านะครับขาสามารถยกได้180องศาแบบนี้เลยนะฮะงอก็งอได้นะครับ เท้าสามารถหมุนได้แบบนี้เลยนะครับ ตัวนี้ก็น่าจะเป็นเนื้อเดียวกันไปแล้วนะครับ เท้างอได้แบบนี้นะครับ หมุนได้ไหม หมุนได้นะครับหมุนได้รอบเลยนะครับ จุดขยับก็ประมาณนี้ครับผมวิธีใส่ดาบก็ง่ายๆครับจะใส่กับมือนั้นก็ได้หรือว่าจะใส่กับมือนี้ก็ได้ครับแต่มือนี้น่าจะล็อกแน่นกว่านะครับก็เสียบเข้าไปเลยครับแบบนี้ไม่ต้องกลัวอะไรครับเพราะว่ามันเป็นยางนะโอกาสหักนี่แทบจะน้อยมากครับแต่ก็ระวังกันนิดนึงนะฮะอันนี้อาจจะล็อกได้ยิ่งกว่ามือนั้นหรือเปล่า เพราะมันมีนิ้วโป้งมันเหมาะถือดาบมากกว่านะผมว่ามือเนี้ย แล้วก็โย่ โย่ นี่จัดท่าแป๊บนึงครับ โย่ เฮ้ แป๊บนึง นี่ baron zemo ใครรู้ประวัติตัวนี้นะครับอย่าลืมคอมเมนต์ไว้ใต้ล่างคลิปเพื่อเป็นความรู้ให้กับเพื่อนๆนักสะสมด้วยกันนะครับผม โย เฮ้ไฮด้า baron zemo นี่มันเป็นพวกกับไฮด้าหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะ ผมก็ลืมไปแล้วเหมือนกันนะใครรู้สามารถบอกกันได้ด้วยนะครับใครรู้ก็บอกกันได้นะครับนี่ผมว่าเท่นะแล้วก็สีม่วงเนี่ย ไม่สีม่วงที่เป็นสีอ่อนตรงนี้เนี่ย เป็นเนื้อเดียวกันเลยนะครับเหมือนกับน่าจะเนื้อเดียวกันนะเพราะว่าผมพยายามแหกแล้วมันก็ไม่ค่อยได้นะหรือว่าไม่ใช่ก็ไม่รู้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับอ่ะแต่ว่าสำหรับตัวนี้เนี่ยบอกได้เลยคำเดียวนะครับว่าคุ้มมากๆนะครับแต่ว่าของแถมภายในกล่องเนี่ยให้น้อยไปหน่อยนะครับแต่ว่าด้วย detail ที่สวยแล้วเนี่ยตัวนี้เนี่ยพอเอาไปรวมๆกับเจ้าตัวร้ายเนี่ยฝูงตัวร้ายฉกาจของ Marvel แล้วเนี่ยผมว่าเท่ไม่แพ้ตัวอื่นๆเลยครับผมและบทบาทของเขาเนี่ยน่าจะมีบทสำคัญหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจใน MCU เหมือนกันนะครับว่าเขาจะเป็นยังไงแต่ว่าวันนี้นะครับใน Marvel หรือว่าใน comic เนี่ย พูดได้เลยคำเดียวนะครับว่าชายคนนี้เนี่ย ก็เป็นศัตรูตัวเบ้งๆของพวกกัปตันอเมริกาอะไรแบบนี้อยู่แล้วนะครับเพราะว่า baron zemo เนี่ยถ้าจำไม่ผิดนะครับเขาก็คือคนที่ไปกดระเบิดนะครับเพื่อที่จะส่งแบบพวกแบบระเบิดปรมาณูนะครับไปทำลายเมืองต่างๆนะครับแต่ว่ากัปตันอเมริกากับบักกี้ครับขึ้นไปเกาะเอาไว้ครับไม่ไป แบบนั้นครับไปเกาะเอาไว้ไม่ให้ไป แต่ว่าบักกี้นะครับยังอยู่บนระเบิดอยู่นะครับยังอยู่บนระเบิดปรมาณูอยู่นั่นเองนะครับแต่ว่าตัวกัปตันอเมริกานะครับเผลอตกลงมานั่นเองนะครับกับโล่ก็เลยแล้วตกลงมาตรงนั้นเนี่ยเป็นเหมือนกับมหาสมุทรนั่นเองนะครับก็เลยทำให้ โดนแช่แข็งไปนั่นเองนะครับส่วนบักกี้ที่คนอื่นนึกว่าตายไปแล้วก็คือยังไม่ตายครับสามารถ เหมือนกับถีบตัวเองหรือว่าปล่อยตัวเองจากจรวดที่เกาะไว้ได้นะครับเพิ่งคิดได้ว่าควรปล่อยได้แล้วนะ แต่ว่าก็ไม่ทันเสียแล้วนะครับก็คือแขนด้านซ้ายของเขานะครับโดนมันระเบิดตุ้มไปหรือว่าด้านขวานั่นเองนะครับผมจำไม่ได้เหมือนกันโอเคครับสำหรับวันนี้ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์คนละไลค์กดแชร์คนละแชร์และถ้าคุณแคร์อย่าลืมกด subscribe ครับผม ลาไปก่อนสวัสดีครับใครอยากให้ผมรีวิวเนมอร์กับมูไนท์อย่าลืมคอมเมนต์มาใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยครับผม สำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ บ๊ายบาย แป๊บหนึ่งผมลืมพูดไป ก็คือตัวนี้ที่ผมบอกว่ายังไงผมก็ไม่ขายใช่ไหมครับเป็นเพราะว่าตัวนี้นะครับ ผมเนี่ยเดินทางไปเอาเองที่สะพานเหล็กเมกาพลาซ่านะครับคนเดียวนะครับไม่มีพ่อของผมไปด้วยนั่นเองนะครับแล้วผมเลือกที่จะนั่ง82ไปแทนที่จะนั่ง37แล้วก็ถึงเลยนั่นเองนะครับ ผมเนี่ยหลงทางอยู่สักพักหนึ่งเลยนะฮะ ผมเนี่ยหลงทางอยู่สักพักใหญ่ๆเลยนะครับจนกว่าที่จะได้ตัวนี้มาผมพูดได้เลยคำเดียวนะครับว่าตัวนี้ยังไงก็ไม่ขายครับเพราะว่าเหนื่อยกับมันมากนะครับกว่าจะได้มันมาเนี่ย แล้วก็มีเงินของผมมากกว่า 50% อยู่ในนั้นด้วยนะครับก็พูดได้คำเดียวนะครับว่าตัวนี้สวยและคุ้มค่ามากๆครับอย่าลืมไปซื้อกันด้วยนะ ลาไปก่อนสวัสดีครับ ไปจริงๆแล้ว